เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะมาอัปเดตความคืบหน้าสำหรับการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ล่าสุดนายกรัฐมนตรีอัปเดตแล้วนะคะ ประกาศชัดในปลายปีนี้ได้รับเงินอย่างแน่นอน โดยข่าวเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ล่าสุดนายเศรษฐาทวีสินประกาศชัดที่จังหวัดศรีสะเกษปลายปีนี้รับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทอย่างแน่นอนนะคะ โดยอัปเดตข่าวดีนี้จากจังหวัดศรีสะเกษ นายกรัฐมนตรีประกาศชัดเจนระหว่างการลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษโครงการเติมเงินผ่านกระเป๋าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตยืนยันแน่นอนว่าปลายปีนี้ทุกคนจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ส่งกำลังใจให้แอด ด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะการประกาศครั้งนี้เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ณ วัดสะบานสนวน ตำบลสำโรงตาเจน ตำบลสำโรงตาเจน อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ ที่นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี ลงพื้นที่รับฟังปัญหาและการพบปะพี่น้องประชาชน ทางนี้นางสาวเกณิกาอุ่นจิตรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้เปิดเผยว่านายกรัฐมนตรีกราบสักการะพระประธานและกราบนมัสการพระมหามังกร เจ้าอาวาสวัดโคกโพน โดยนายกถวายมาลัยพร้อมด้วยเครื่องไทยธรรม พร้อมรับมอบพระพุทธเมตตาและรับพรจากเจ้าอาวาสวัดโคกโพน จากนั้นนายกเดินทักทายและร่วมถ่ายภาพกับประชาชนอย่างใกล้ชิดนะคะ โดยนายกรัฐมนตรีได้กล่าวกับประชาชน รัฐบาลพยายามที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆมาโดยตลอดโดยมีสมาชิกผู้แทนราษฎรเป็นผู้นำปัญหาของประชาชนมาบอกเล่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการคมนาคม การเกษตร การบริหารจัดการน้ำ ปัญหาหนี้นอกระบบ และปัญหายาเสพติดที่กัดกร่อนสังคมไทยมาอย่างยาวนาน รัฐบาลให้ความสำคัญกับทุกๆเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องการจัดการน้ำเพื่อเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรนะคะทั้งนี้นายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวเพิ่มเติมจังหวัดศรีสะเกษเป็นจังหวัดที่มีดินสมบูรณ์น้ำที่ไหลมาจากภูเขาไฟ มีแร่ธาตุมาก ปลูกพืชผลได้ดี ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนภูเขาไฟ ลิ้นจี่ หรือ หรือพืชผลไม้อื่นๆ รัฐบาลพร้อมสนับสนุนอย่างเต็มที่ทั้งในเรื่องขององค์ความรู้และการตลาด แต่ปัญหาใหญ่ที่ต้องแก้ไขเร่งด่วนก็คือปัญหายาเสพติดโดยรัฐบาลได้เริ่มต้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อเป็นจังหวัดนำร่องนะคะ ในการเป็นจังหวัดสีขาวที่ปลอดยาเสพติด และจะนำมาตรการต่างๆมาปรับใช้ ที่ศรีสะเกษเพื่อให้เป็นจังหวัดสีขาวเช่นกัน เมื่อไม่มีปัญหายาเสพติดศักยภาพของการเกษตรและการท่องเที่ยวก็จะเพิ่มขึ้นพร้อมยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่และในตอนท้ายนายกรัฐมนตรีได้ยืนยันนะคะว่าปลายปีนี้ทุกคนจะได้รับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทอย่างแน่นอนทำให้ประชาชนที่ฟังข่าวต่างปรบมือดีใจอย่างเต็มที่นะคะจากนั้นนายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปยังโครงการชลประทานศรีสะเกษตำบลเมืองใต้อำเภอเมืองศรีสะเกษเพื่อหารือการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่เพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วมและภัยและน้ำแล้งต่อไปนี่คือการอัปเดตล่าสุดจากนายกรัฐมนตรีสำหรับโครงการเติมเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท อัปเดตเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด